งั้นทีมไป
ประจำปืนใหญ่ครับ
เตรียมปืนใหญ่ พระพลาดาบมืออยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็ข้างหลังตัวบางข้างหลังใช่ครับ
ข้างล่างใช่ไหมครับ
พลาอยู่ตรงกลางนะปืนคู่กลางอันไหนก็ได้ มือกับดาบเนี่ยอยู่สองข้าง อยู่ริม
แจ็คแจ็คให้คุณแจ็คอันนี้ก็ได้
อุ้ยมันวิ่ง มันวิ่งไปหาใครนะ
เดี๋ยว ปืนข้างล่างไม่มีเลยให้ผม
อ้าวงั้นทีมออกให้ไหม
นี่ไงแว่น แว่นแว่นใครเนี่ยแว่นไปข้างหลังทีมไปข้างหลัง
ขึ้นขึ้นมาก่อนแล้วนะ
ได้ครับ
เออ หมดแล้วเว็บแรกแต่อีกตัวหนึ่งหน้าหน้าถ้ำมีอีกตัวหนึ่งเห็นปะ เล็งดีๆเห็นไหมหน้าถ้ำอ่ะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะเล็งดีๆใครไม่แม่นใครไม่แม่น
เร่งยากอยู่นะ
กระสุนน้อยด้วย
อ่ามาแล้วเว็บสองนะเว็บสอง เออจะดีเลย์นิดนึง
เดี๋ยวกดออกจากปืนใหญ่ไงครับเนี่ย
เอ ซี ครับ
อี เอส ซี ครับ
หน้าหน้านั่นอีกแล้ว
นุ่น
ตัวเดิม
ดูคล้ายเหมือนกี้ที่เราดูเลยนะเนี่ย วิ่งวิ่งมาเร็วมากเลยอ่ะ อุ้ยมาหาใครแล้วอืม นี่ไง อุ้ยพี่โดนแรงไหม
ดูเลือดผมดิ ดูดูดิตี
โดนแรงอยู่นะ
ดอกเดียวน่ะ
ยินเล็งตัวใหญ่ไว้ก่อนนะ
โดนสักห้าทีก็ตายแล้วเนี่ย
ใหญ่อะตัวใหญ่อะ
อุ้ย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 โดนดอทโดนดอท โดนดอทหิ้วหน่อยหิ้วหน่อย
อุ้ยอุ้ย
ปลาไปล่อ
ลากกับพระออกจากป้อมเลยก็ได้ครับ
ไม่แล้วพี่พี่ฟุกเลือดไปโดนอะไรอ่ะ
บอส เตรียม เสาอันติให้หน่อย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเว็บเว็บสุดท้ายมาก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาไม่ทันแล้ว
อย่าพึ่งนะ
<chuckles>
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าได้อยู่โผล่วกดีๆเพื่อนยิงเพื่อนอ่ะยิงยิงเลี่ยงพารากับพระนะ
ยิงใส่ผมได้ครับผมอวตารอยู่
โอเคชอบเลยยิง ไม่พี่ฟุกไปโดนอะไรอ่ะงงมาก เอ้ยต้องสร้างคนนี้
ระวังนะระวังมือนะระวังมือนะไม่ไหวไฮแลนด์ได้เลยนะไม่ไหวไฮแลนด์นะ
ขึ้นไปฮิวก่อนไหม
ตีเข้าไหม
อุ้ย
จะตายแล้วคุณตี้อะ
ไหน
จบแล้ว
โอเค
แรงแรงมาก
แรงมาก
ลมบัฟกันครับ
ตีดอกละสองหมื่นอ่ะ โดนดอทอีกนะเมื่อกี้
ฮะ
ดอทดอทประมาณเจ็ดพัน ต่อฮิตอ่ะ
สองหมื่น
บึบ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 
เอาจ้า อ่า
ทำไมบัฟเราน้อยจังอะ
สาว
อันนี้ อันนี้เรา
ที่
เราจะไม่กดทอยออโต้นะครับ เพราะเวลาแบบ บอสแรกมัน drop มันจะ drop ตามอาชีพ จะได้ไม่ต้องเสียแดม เดี๋ยวนะ เราจะเพิ่งขึ้นนะ อย่างที่บอกนะ เมื่อกี้เราก็ไปเว็บมันจะมีประมาณ สี่ห้า เว็บนะ มอนเคลียร์มอนไปเรื่อยๆ พยายามชิดอยู่ตรง ข้างริมข้าง อ่าครับ ได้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  ผมว่าน่าจะเป็นหลุมนะ ไอ้ไปแท่นน่ะมันน้อยมากเลย ลงหลังจากที่เคยลงปกติ เราอาจจะแจ็คพอตก็ได้
แจ็คพอตไปเจอบอสเลยก็ได้
<chuckles> ลัดทางเหรอ
นี่ น้องหนู
อ่า หลุมดำครับ พยายามชิดบนบนบนเนี่ย
บนเนินนะ
เห็นไหม
เดี๋ยวนะ
มันจะเป็นเนินอยู่ พยายามยืนอยู่หลังเนินนะครับ แล้วให้พลาภูวกมาเรื่อยๆก่อน นะครับ ครับ มาแล้วครับ
แว่นแว่นก็ปล่อยป้อมไว้ข้างล่างก็ได้นะครับดักได้
ได้ครับ ได้ได้
เว้ยนี่เว้ยโอเคอุ้ยเบาอ่ะ
อันนี้มันดูดครับ มันดูดก็วิ่งวิ่งสวนขึ้นมาเรื่อย
ดูดไม่แรงใช่ปะ
ๆ ดูดไม่แรงครับ ดูดไม่แรงก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
หลุดไม่แรงจ้า
แต่แว่นป้อม
อันนี้มันง่าย
บางบางป้อมได้เลยผมว่ามอนให้มอนวิ่งมา เก็บหุ่นครับเก็บหุ่นเก็บหุ่น
โอเคครับ
หุ่นเก็บหุ่นให้มอนมันมา
อ่าครับ เว็บที่สอง เว็บที่สอง อ่าเนี่ยแหละครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
อืม
เราไม่ เราไม่ต้องรีบ เรียนรู้ไป
อุ้ย ไม่ไม่เห็นไม่นั่นอ่ะ
ดูดไม่แรงมันดูดไม่แรงนี่ดูดไม่แรง
เดี๋ยว
ไม่แรงครับ ดูไม่แรง
เออ ลองสิ อ้าว damage นิดเดียวเอง
อันนี้ต้นไม้นะ ต้นไม้ ระวังพิษ
เย่
ระวังพิษ
ระวังพิษ ระวังพิษอืมโอ้ย
แล้วถ้าจะเดินไปตีอะ
เดินมาได้เดินมาได้เดินมาครับเดินมาเรื่อยๆเดินมาเป็นกลุ่มมาก็ได้ครับ
อุ้ยโดนทีมโดนทีมโดน ทีมโดนทีมโดน
เดินมาเรื่อยๆล้อมาตามริมเรื่อยๆครับล้อมาตามริมเรื่อยๆมอนมอนมอนไม่โหดเท่าไหร่เนี่ยบางพูดถึง
เสียละ เนาะ แอปปี้อุ้ย โดนโดนโดน
โดนบอกกลางนะครับแรง เออดูด ดูดไม่แรงเดินเอากัน
อันนี้พี่บุญอัดวิดีโอแล้วใช่ไหม โอเคครับเผื่อผ่านนี่
รวมกันก่อนไหมเรากระจายกันอยู่นะ
นะ
ระวังจะโดนไอ้ตัวตัวบ่อนี่นะแรงอยู่นะ
เนินไหน
วินวอล์ก
มันไม่แรงแต่ว่าไอพิษเนี่ย
นะครับยัดไม่เป็นไร
อันนี้ดึงครับดึงดึงดึงรวมค่อยยัดนะให้ให้พลาดึงรวมแล้วก็ยัดทีเดียวครับ
โอ้ยโดนดูด
ดึงรวมดึงรวมเลยแล้วก็จัดเต็มเลยตัวเนี้ยจัดเต็มเลย
อุ้ยมันล้มได้ด้วยแฮะใส่แว็กอ่ะอุ้ย อุ้ย
อี
หายไปเลย
อุ้ยทำไมมอนบางจังอ่ะ
อ้าว
บางเกิน
งงจัง เอ๊ะ หรือว่าจะผ่านนะ
ฮะ
อ่านแล้วครับ
ฮะ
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 มันมันดูง่ายกว่าในคลิปนะ มันไวกว่า
ทำไมมันไม่มีกล่องอะไรเลยอ่ะ ฮัลโหล ปกติมันต้องมีกล่องเปิดเลยนะ
ต่อหิวไหม
บอกแล้วมันคนละเซิร์ฟ
ฮัลโหล
มันคนละเซิร์ฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของขวัญก่อน
ไม่ครับ
ไม่ครับโก
พี่ฟุก
โกเลม
เลมครับ
เดินเก็บเลยเนาะ
โกเลมครับ
อุ้ย
รอเสาผมก่อนได้ไหม
เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะทำไมอ่ะ
รอเสาก่อนได้ไหม
อาร์ตทำอะไรอ่ะ
รอเสาก่อนได้ไหม
รอเสาใช่ไหมครับโดดเล่นก็ได้ครับโดด
ลั่นลั่น
ลองลองโดดลงลงลงหลุมดูได้ครับใครอยากรู้ว่าหลุมเป็นยังไงครับมันจะเด้งขึ้น
วาร์ปกลับมาวาร์ปกลับมา
เอะ
สนุกกันเลยกันนะพวกเรา
ทำไมครับ ไม่ได้เสียงดัง นั่นปกติมันมีกล่องนะ
จะกดเปิดใหม่
ถ้าโดนดูดเมื่อ
แปดสิบวิ
ถ้าเราโดนดูดเมื่อเมื่อกี้ให้เพื่อนต้องมากดแท่นเนี้ยครับ กดแท่นเนี้ย แท่นนี้กับแท่นเนี้ยเพื่อนก็จะขึ้นมา
อืม ไม่โดน burn อะไรใช่ไหมพี่
มันจะมีพิษข้างล่างครับ
อ่ะ อ่ะ พี่ไหวปะ
เครื่องนี้ผม render ไม่ได้อะดิ เครื่องที่บ้านนะได้แต่เครื่องนี้
พระเสาร์กี่วิครับ
สี่สิบ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องแท่นกันก่อน
อืม
ด่านต่อไปเอ่อ ก่อน
มันตามเข็มนาฬิกาไหมครับแท่น
ครับ
มันเข้าวับ
ตาม